มหาลัยในโลกนี้เนี่ยสอนให้คนดับทุกข์สอนให้คนหมดกิเลสไม่มีให้ภูมิใจว่าเรามาสู่ศาสนาพุทธเจ้ามีสถานที่มีครูบาอาจารย์พระสงฆ์ ที่เอาคำสอนสอนมาพาเข้าปฏิบัติอยู่ในศีลในสมาธิปัญญานี่พุทธเจ้าวันนี้คือทาง ที่จะทำให้เราไปถึงความพ้นทุกข์ไปถึงพระนิพพาน คนทั้งโลกก็ไม่เลี่ยนมิแต่เพิ่มเด้ เพิ่มกิเลสเพิ่มความอยากเพิ่มอัตตาเพิ่มตัวตน แต่เรามาเข้ามาสู่ศาสนาพุทธเจ้ามีแต่เรียนมาลดมาละมาปล่อยมาว่างมาให้ยึดมั่นถือมั่นในสังขารให้รู้เข้าใจกองสังขารทั้งหากอง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณต้องใส่ใจ ต้องตั้งใจ เรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะเป็นเรื่องที่สำคัญ กับจิตดวงนี้ขันจิตดวงนี้บ่เข้าใจขันธ์ห้าบ่เข้าใจความเป็นจริงมันจะพ้นทุกข์ได้ยังไงไหมมันจะดับทุกข์ได้ยังไงมี ตรงนี้เพิ่นสอนมาพระพุทธเจ้าจึงมามาสอนให้เฮารู้ทุกข์รู้วิธีดับทุกข์แค่นี้ บ่ต้องไปเรียนรู้อีหยังหลาย ความรู้ดับทุกข์เนี่ยมันบ่มากเป็นความรู้ที่พอดี บ่น้อยบ่หลายเนี่ยความรู้พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเบิ่งลมหายใจเข้าออกพิจารณาความแก่เจ็บตาย ขันเฮาตั้งใจดีๆโยมพ่อโยมแม่ทั้งญาติโยมครูบาอาจารย์พวกเราจะพ้นทุกข์ได้สบายอีหยังเกิดทบมา รู้เท่าทันเบิดบ่ไปยินดียินร้าย พอใจไม่พอใจกันสติเฮาทันเฮาสิรู้โอ้ที่มันทุกข์เพราะมันบ่ทันสติมันรู้บ่ทันเวลามากระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกายเฮาสิมีแต่ความยินดียินร้ายเข้าไปหรอก นิสัยเฮาเป็นจังซั่นมันชอบยินดียินร้ายไปตามอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ทั้งๆที่มันบ่เที่ยงเฮาไปยึดว่ามันต้องเป็นจังซั่นว่ามันคือเป็นจังซี่เขาด่ามาเขานินทามาเขาว่ามาเนี่ย เฮาบ่พอใจแล้วเฮาก็ทุกข์การเฮาตั้งสติบัดนี้โอ้ ด่ามาสรรเสริญมามันก็ราคาซ้ำๆกันสุขก็สร้างทุกข์ก็สร้างกันไปยึดเป็นทุกข์โลด